ครับเห็นไหม วันนี้น้องซีจะ มาสอนขับรถนะครับ ซีซีสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีครับสวัสดีกันบ๊ายบาย ตามนี้นิ่งหน่อยนะนิ่งหน่อย นิ่งนะวันนี้น้องซีซีไปฉีดวัคซีนมานะครับทุกคน แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่
อยากจะหลับอย่างเดียววันนี้
โอ้โหรถแรงแม่ เดี๋ยวดูดิรถพุ่ง ขับรถดินี่
เอาจุกออกลูก
อันนี้ผมปฏิปดอยนะครับทำจุกนมเวลาน้องซีซีอมแล้วดีๆจะอ้าปากกินอะไรก็จะไม่หายก็จะไม่ร่วงตกพื้นก็จะไม่สกปรก ใช่ไหมขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าลูกปืนยัง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับทุกคนเออจะมาขับรถอ่ะตั้งใจขับรถดีๆวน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 ขับรถแล้ว ขับรถ พอยัง แม่ดูรถแรงไหม นี่แม่ดูรถ นี่
แรงเกิน
โอ้โห
แรงเกิน พวงอะไรพวงอะไรหลุดคามือเลยนะ
เนี่ย เดี๋ยวรถข้ามมือนะ
แหมมึงก็บ้านมึงก็มี CJ เนาะมึงทำเนี่ยกับมึงมาช้อปปิ้งกันเลยนะเนาะแบบไม่
จริงมันโอ้โหมันทำชีวิตมันไม่ต้องห่วง แม่ ไปแล้วนิดหนึ่ง
จะเรียกทำไม
แม่ อย่านะ บอกให้ขับรถดีๆ ไปทำอะไรเนี่ย น้องซีซีขับรถดีๆให้ปืนหน่อยเร็วโอเค 1 2 3มาว่าโอ้โหนี่ ทำเสียงดิ ทำดิ โอ้โหเห็นไหมรถแรงไหมครับทุกคน นี่เรามาดูด้านหน้าชัดๆนะตรงนี้ไม่เห็นชัดๆใช่ไหมมาดูด้านหน้าน้องซีซีจะขับรถให้ดูนะครับทุกคน ไอ้ข้างหลังด้วยไอ้ข้างหลังดูด้วย ขับรถแรงๆ1 2 3วุ้งมาดิ ก็แม่ดูดิ หนึ่งสองสามฮึ ฮึ ฮึ ขับรถให้ปืนแรงๆหนึ่งสองสาม ฮึ
เอาจุกออกสิลูก
ฮึ ทำเองเนี่ย ฮึ นี่ดูดิ
แล้วก็ทำของมันเอง
โอ้โหขับรถแรงอ่ะ นี่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับ
เฮ้ยนอน
คุณป้าพาไปฉีดวัคซีนมา
ไอ้นั่น ซูเปอร์แมนเดินอยู่ในนั้นน่ะ
ทำไมสองตัวเลย ซูเปอร์แมนเดินสองตัวเลย
ไอตัวหลังไอเสื้อแดงยังอยู่ไอ
ไอ้ตัวหลังยังอยู่วุ่นวายอยู่ตรงหน้าตู้นั่นเลย
เสื้อหลังเนี่ยไม่รู้ว่าคาใจอะไรอยู่ตรงนู้นแม่มันมาคิดตังค์มาเอาอะไรไปแล้วยกอะไร
หรอ หรอไม่ใช่จะกินอะไร
ขนมอะไรไม่รู้นะเออ
ทีไม่เอาไม่ข้ามไปฝั่งนู้น
เมื่อวานนี่
อันนี้มันใส่ค่าอันนี้ที่มันแทงเขาอะ
เออจะว่าจะนึกออก
เสื้อตัวเดียว
พ่อยังนึกอยู่ว่าที่มันใส่ซูเปอร์แมนเนาะ
ก็ได้ก็หนังเดิม
กระเทยที่เป็นที่นครสวรรค์อะ
ใส่ซูเปอร์แมน
เป็นอะไรกับพวงมาลัยเนี่ย No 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 don't touch it โอ้โหมือเย็นนั่น แอร์เย็นป่ะ
ๆไปเจออยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวยักษ์มาต้องไปอยู่ข้างหลังนะ เราคุณต้องขับรถ ให้ทุกคนดูก่อน
มีลูกถ้าหาเงินไม่เก่งไม่ใช่ว่าจะไอ้นี่นะเนาะ
ฮึ เอาดิ ฮึ
วันเนี้ยถ้าลูกใช้อย่างเงี้ย
ฮึ
เพื่อนกิน
สอนว่าค่านมค่าเป็นเพื่อนกันเดือนเท่าไหร่แล้ว คิดแค่นี้กันแล้วกัน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องตีกันกับน้องซีซีเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากินอะไรกัน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เรากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไร ตีกันชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ชอบกิน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลย
เก็บโทรศัพท์ไปหน่อยใส่กระเป๋าหน่อยบอกให้ ผมบอกให้อะ
โอ้มาซื้อมายุงเสือ อันนี้มาดูเกมแบบนี้หน่อย
ครับ
ข้าวปืนลูก
อันนี้ข้าวของพ่อ อาจจะดูของเกมมามีเหรอ
ของมันมีเกมรถชน มีเกมรถไล่มีเกมรถชนมีเกมรถไล่มีเกมเลยเดี๋ยวเสือกับมันมันเจอว่า
บอกให้เท
เกมมัน เร็วไป รู้ทั้งหมดจะเดินเลยจะแบบว่า มันละ
งั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะโอเคไหม
ของใครละ
อันนี้ของปืน นี่
มีการหลบแขนหน่อย ก็โดนร้อน
บ๊ายบายก่อนตีกันบ๊ายบายก่อนงั้นบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับมาด้วยมา